สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel พราวาทาลอต91 นะคะ วันนี้ก็ขอฝากขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักจากกัลยาณมิตรทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ค่อนข้าง toxic นิดนึงนะคะ ทุกคนเข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ ต้องรับปากกันก่อนว่าอย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ เรามาดูไว้เป็นแนวทางนะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ หรือว่าคนที่เขาจากคุณไปแล้วณเวลานี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นหัวข้อที่ค่อนข้าง toxic นิดนึงนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้มีหน้าไพ่คุณเลือกอยู่ 3 กองนะคะ กองที่ 1 ก็จะเป็นกองที่เป็นหมายเลข 38 นะคะ กองที่ 2 ก็จะเป็นหมายเลข 42 Honest นะคะ กองที่ 3 เป็นหมายเลข 11 นะคะ Look for a thing Look for the thing นะคะ คุณเลือก 3 กองนี้นะคะ ดูที่หน้าไพ่ว่าหน้าไพ่พลังงานไพ่ใบไหนนะคะ ตรงกับจิตวิญญาณหรือว่าพลังงานของคุณณเวลานี้มากที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามนึกถึงคนที่คุณเข้ามาถามถึงเขานะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 หมายเลข 38 นะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ดวงจิตวิญญาณที่คุณมาถามถึงเขานะคะ ก็เป็นพลังงานในแง่บวกค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะ Unicorn Portal Focus Your Light นะคะ Listen for a Message นะคะไพ่ใบแรกเป็น Wheel of Fortune นะคะ Three of Cups นะคะ The Hangman นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ Oracle แสงสุขนะคะ หมายเลข 16 นะคะ หมายเลข 16 นะคะ หมายเลข 20 หมายเลข 89 หมายเลข 60 นะคะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ถามว่าจิตวิญญาณหรือดวงวิญญาณที่คุณมาถามถึงเขาณเวลานี้เขาอาจจะเคยเป็นญาติของคุณนะคะ เป็นบรรพบุรุษนะคะ หรือเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ ณเวลานี้ดวงจิตวิญญาณนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่เป็น Wheel of Fortune 3ถ้วยแล้วก็ Hangman นะคะ เขาเป็นคนที่มีพลังงานของบุญกุศลอยู่แล้ว คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ แล้วตัวเขาเองเป็นพลังงานเป็นออร่าของความดีงามนะคะ ตอนที่เขาเป็นมนุษย์หรือว่าอยู่กับคุณหรือรู้จักกันเนี่ย เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความเมตตานะใจดี แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่อาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่อาจจะคิดอะไรแล้วก็ไม่บอกตรงๆนะ อาจจะเป็นคนที่เก็บความลับหรือเก็บความทุกข์ เก็บความไม่สบายใจ ไม่ชอบพูด ให้ใครฟังนะ ไม่ค่อยจะบอกจะพูดอะไรนะ คิดอะไรเงียบๆคนเดียว แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ แล้วก็ เป็นพลังงานของคนที่มีแต่คนรักคนเมตตาเขานะคะ เขาอาจจะจากคุณไปก่อนวัยอันควร หมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาจะต้องจากคุณไปนะคะ จากไปก่อนวัยอันควร อายุน้อยหรืออายุยังไม่ถึงคาดนะคะ เป็นพลังงานของอาจจะเป็นเด็ก หรือจะเป็นผู้ใหญ่วัยกลางคนนะคะ ที่เสียชีวิตไปก่อน หรือเป็นในช่วงหมดวาระกรรมไปแล้ว แต่ว่าตัวเขาเนี่ย ยังมีความลับหรือยังมี บางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ถูกแก้ไขนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะ การใช้ชีวิต หรือว่าเป็นเรื่องความลับอะไรที่เกี่ยวกับความรักนะ เรื่องบุคคลที่เขาเก็บไว้เหมือนกับสิ่งนี้มันได้จบไปพร้อมกับชีวิตของเขาในลักษณะนี้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ คือหนึ่งคือมีบุญของเขาอยู่แล้ว แล้วตัวคุณเองมองว่าคนที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งอ่ะ คุณก็เป็นคนที่ชอบ สร้างบุญแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขานะคะ มองว่าเป็นในลักษณะนี้นะคะ คุณอาจจะเคยรับปากว่าจะบวชให้เขา หรือว่าถวายผ้าไตรนะคะ หรือว่าถวายสังฆทานให้แก่พระสงฆ์นะคะ เขาได้รับบุญกุศลนั้นของคุณค่อนข้างชัดเจนมากๆนะ ประมาณ 80-90% เลยทีเดียวนะคะ จึงทำให้เขาเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์ณเวลานี้หากเป็นวิญญาณอยู่แล้วยังไม่ได้ จุตินะคะ ก็จะเป็นพลังงานของดวงวิญญาณที่ค่อนข้างจะแบบ อยู่ในที่ที่ดีอ่ะ อยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะ แล้วก็ได้รับพลอยได้รับกุศลผลบุญที่คุณส่งให้ แล้วก็เป็นในสิ่งที่เขาเคยสร้าง กรรมดีไว้ในอดีตชาติของเขาด้วยนะคะ แต่น่าให้พลังงานทั้งหมดชัดเจนมากๆว่าคนที่คุณมาถามถึงอ่ะ เขาได้ไปจุติแล้วนะคะ พ้นบ่วงกรรมเป็นหนาม ซึ่ง เป็นอุปสรรคที่ผ่านพ้นไปแล้วชีวิตเขาเนี่ยได้โผล่ขึ้นมาจากจุดที่แบบดีขึ้นนะคะ อาจจะอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าเรานะ แล้วก็อาจจะไปจุติเป็นมนุษย์ ซึ่งอาจจะเป็นญาติของคุณ ญาติห่างๆ หรือคนที่คุณ มองไปแล้วคนคนนี้เหมือนเคยรู้จักเขาหรือว่า ในชีวิตประจำวันของคุณน่ะ คุณอาจจะได้เจอเขาแล้วก็ได้นะคะ แต่คุณไม่รู้ว่าคือเขากลับชาติมาเกิดในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหน้าไพ่ในลักษณะนี้แพรมองว่าเขาอาจจะเป็นห่วงคนที่อยู่ในครอบครัว คนที่อยู่ใกล้ชิดกันมาก่อนนะคะ น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า เป็นห่วงเด็กไหม เป็นห่วงลูกนะคะ เป็นห่วงเรื่องการเงิน ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ความยากลำบากของคุณหรือคนที่เขายังห่วงอยู่นะคะ แล้วก็ในลักษณะนี้ก็คือเป็นห่วงตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ หากเขาเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณนะคะ ยังคงเป็นห่วงคุณอยู่แฮงแมนใบนี้นะคะ ยังมีความวิตกกังวลอยู่นะคะ เขาก็ไปในสถานที่ที่ดี แต่ว่ายังมีความคิดถึง ยังมีความเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ นี่คือหน้าไพ่ที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณ ถ้าคุณมาถามถึงใครนะคะ แล้วแพรมองว่าไพ่3ถ้วยนะคะ ไพ่ใบ 89 เนี่ย กับใบ6ที่ 60 เนี่ย เขาอาจจะไปจุติเป็นเทวดาเป็นนางฟ้านะคะ หรือว่าเป็น ในส่วนของ จิตวิญญาณที่อยู่ในภพภูมิที่ดีดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีทรัพย์สินมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกิดจุติแล้วเนี่ย พบความสุขความสมหวังในสิ่งที่เขาปรารถนานะคะ แล้วก็ มีข้อความบางอย่างที่อยากจะฝากถึงคุณว่าทุกวันนี้คุณที่คนที่เลือกกองที่1เข้ามาแล้วคุณยังไม่ประสบความสำเร็จชีวิตในเรื่องครอบครัวหรือเรื่องความรักนะคะ เขาก็อยากจะมองเห็นว่าคุณแบบ มีคนที่ดูแลคุณน่ะ มีคนที่เขารักคุณหรือชีวิตคุณมีความสุขอ่ะ เขามองเห็นแค่นี้เขาก็รู้สึกว่า มันเป็นความสุขของเขาแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ณ เวลานี้หากคุณกำลังอยู่ในจุดไหนของชีวิตนะคะ เขาก็ยัง เรียกว่า อยากจะส่งจิตส่งใจแล้วก็อยากจะให้คุณน่ะได้เจอในสิ่งที่ดีๆในลักษณะนี้นะคะ เป็นข้อความของคนที่เขาอยากจะฝากบอกมาถึงคุณนะ สำหรับชาวกองที่1นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ไม่ว่าคุณมาถามถึงใคร นะคะ มีพลังงานของการยังเป็นห่วง ยังมีความรักซึ่งกันและกัน แล้วดวงจิตของเขาเนี่ยได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้ว หากเป็นเทวดาอยู่ณเวลานี้ก็อาจจะยังมามองยังมานึกถึงนะว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะมีมาเข้าฝันคุณหรือว่า เหมือนผ่านเหมือนสื่อคำพูดหรือความรู้สึกมาจากญาติของคุณก็ได้นะคะ อยากมีอะไรอยากจะบอกคุณในลักษณะนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวกองที่1ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกหมายเลข 42 นะคะ หมายเลข 42 หรือกองที่ 2 ของเรานะคะ กองที่ 2 คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆนะคะ เป็นคนที่สู้ไม่ยอมถอยนะคะ แล้วค่อนข้างจะมีพลังงานจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง มองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มี sixth sense ที่แรง นะคะโอเนสไปเลขหมายเลข 42 นี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีความสามารถในคำพูดในการชักจูงผู้อื่น ในด้านความคิดในเรื่องการตัดสินใจได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่มีคำพูดโน้มน้าวจิตใจผู้อื่น ชีวิตประสบความสำเร็จจะต้องมีการเดินทางถิ่นแดนไกลนะคะ ถ้าประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งนะคะ ไม่ยอมคนด้วยนะ แล้วก็ คือมี passion น่ะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าพลังงานที่คุณมาถามถึงเขาเนี่ย มั่นใจว่าเขาก็ลักษณะนิสัยเหมือนกับคุณเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ แล้วอาจจะเป็นคนที่ลักษณะนิสัยเหมือนกับผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่ เป็นเสาหลักให้กับบ้าน เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวได้นะ อาจจะเป็นบรรพบุรุษของคุณหรือว่า เป็นคนที่ คุณรักเขานะคะ แล้วก็เขาก็รักคุณในสถานะของญาติ ญาติผู้ใหญ่หรือคนเคยรู้จักนะคะ หรือถ้าเป็นเพื่อนกันก็จะเป็นเพื่อนที่แบบว่า นิสัยคล้ายกันมากๆในลักษณะนี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะเป็น 5 ดาบนะคะ 5 ดาบ Five of Swords นะคะ ใบที่2เป็น Six of Swords นะคะ ใบที่3เป็น The World Reverse นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ The World Reverse นะคะ ที่จริง ไม่อยากจะอ่าน Reverse นะคะ แต่มันขึ้นมา Four Cups นะคะ ต่อไปไพ่ Oracle นะคะ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ดุ เป็นคนที่บุกแข็ง แบบ เป็นคนที่แบบแข็งแกร่งนะคะ อาจจะแข็งนอกอ่อนในก็ได้ คนคนนี้ที่คุณมาถามถึงนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่รักแล้วก็ใส่ใจแบบคิดถึงเรื่องของคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นเสาหลักในครอบครัวก็ได้นะ หมายเลข 48 นะคะ หมายเลข 86 82 80 67นะคะ เอาไว้ละ มองไม่เห็นหน้าไพ่ ให้เกินนะคะ เอาละค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ คุณอาจจะถามถึง คนสูงอายุที่จากคุณไปนะคะ เป็นบรรพบุรุษของคุณ หรือว่าเป็นในเรื่องของคนรักคู่ครองนะคะ เป็นคนที่คุณรู้จักเป็นญาติของคุณในลักษณะนี้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะไม่ชอบสร้างบุญกุศลเท่าที่ควรนะคะ เป็นคนที่เน้นในเรื่องของ ความเป็นจริงในชีวิตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะเชื่อหรือไม่ยอมรับฟังเชื่อในเรื่องของความเชื่อ ความยึดถือยึดมั่นอะไรมากนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่เน้น เป็นคนที่เน้นในเรื่องของ โลกของความเป็นจริงมากกว่านะคะ ตัวเขาอาจจะไม่ได้สร้างบุญอะไรมากเท่าที่ควรนะคะ แต่มองว่า ยังไงเขาก็ได้กุศลผลบุญจากคุณนะคะ เป็นพลังงานซึ่ง ตัวเขาเองนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องไปรับ กรรมที่เขาก่อไปรับในสิ่งที่ มันจะต้องถูกตัดสินนะคะ ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็เดินทางออกจากจุดจุดนั้นแล้ว คือไปต่อได้ดวงจิตดวงวิญญาณของเขาไปได้ แต่เป็น The World Reverse แล้วก็4ถ้วยนะคะ ณ ที่นี้อยากจะบอกเพื่อนว่าเขาก็ยังไปในจุดที่ ยังไม่ได้พ้นบ่วงกรรมอย่างเต็มที่นะคะ แล้วไพ่ใบ 67 เนี่ย เหมือนเขายังถูกปฏิเสธจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปฏิเสธจากเบื้องบนนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาเนี้ย เขาอาจจะยังไม่ได้ไปจุตินะคะ อาจจะ วนเวียนอยู่ในเคหสถาน คืออาจจะเป็นคนที่ห่วงในเรื่องทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติ หรือว่าบ้านช่อง หรือว่าสิ่งที่มันเป็นมรดกอยู่ก็ได้คนคนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเป็นห่วงผู้หญิงคนนี้นะคะ คนที่ดูแลเขาอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ หรือคนที่คอยช่วยเหลือเขาคือ เป็นห่วงใครสักคนหนึ่งในครอบครัวก็ได้ในลักษณะนี้นะคะ และสถานที่ที่ เป็นหลุมศพของเขานะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะคะ ที่คนจีนเขาไปไหว้นะคะ ก็เหมือนกับว่ายัง มันต้องมีการจัดวางหรือมีการทำความสะอาดหรือมีการต้องไปไหว้เขาอยู่อะไรแบบนี้ คือเขาจะรับรู้ได้ว่า คุณสร้างอะไรให้กับเขาหรือถวายอะไรให้กับเขาเนี่ย ดวงจิตดวงนี้เขายังอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะแล้วก็ มีพลังงานของการเข้ามาในเคหสถานที่เขาเคยอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ต้องพูดตามหน้าไพ่นะคะ ถ้าไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ เขายังเป็นห่วงคนคนหนึ่งอยู่ หรือคนในครอบครัวอยู่นะคะ คนคนนี้อาจจะเสียชีวิตในเรื่องของอาการเจ็บป่วย ซึ่งอาการเจ็บป่วยของเขาเนี่ยมันเป็นในเรื่องที่เขาไม่ยอมรักษา หรือมันเป็นในเรื่องที่เขาไม่พร้อมที่จะรักษา แล้วคุณน่ะให้เขาทำให้เขารักษาก็ได้นะคะ อาจจะไม่พอใจในลักษณะนี้นะคะ แต่ว่า คือหน้าไพ่โดยรวมเป็นพลังงานของคนที่ยังไม่ลืมคุณ แล้วก็ยังไม่อยากให้คุณลืมเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะถวายของสิ่งใดอะไรก็ตามนะคะ เหมือนกับเขายังไม่ได้รับเท่าที่ควรนะคะ เป็นพลังงานของ The World Reverse คือ มันเป็นเพราะว่าบุญกุศลของเขาอาจจะไม่ถึงที่ทำให้เขาไม่ได้รับในสิ่งที่คุณให้ไปหรือได้รับแต่อาจจะได้ ไม่เต็มที่ในลักษณะนี้นะ คนคนนี้ยังมีพลังงานของความ ไม่ปล่อยวางนะคะ จิตวิญญาณเขายังหวงแหน หรือว่าจิตวิญญาณเขายังเป็นห่วงอยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยยึดถือยึดมั่นในเรื่องของ การสร้างบุญกุศลเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่เชื่อในโลกของความเป็นจริงมากกว่า ยึดหลักความเป็นจริงมากกว่านะคะ อะไรบางอย่างที่เขายังไม่ได้ไป เขาต้องการอะไรนะคะ ให้คุณลองดูแล้วก็พยายามส่งให้เขาสร้างบุญให้กับเขานะคะ คนคนนี้นะคะ ใครบางคนอาจจะมาถามถึงคนรักของคุณก็ได้นะคะ ภาพนี้นะคะ คนรักของคุณยังอาจจะ ติดในเรื่องหนี้สินเรื่องเงินทองเรื่องการเงิน จึงทำให้ยังเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยอยากจะให้คุณสร้างบุญกุศลให้กับเขานะคะ แล้วก็นึกถึงเขายังไม่ลืมเขานะคะ เพื่อที่จะสร้างบุญกุศลให้กับเขาเป็นในลักษณะนี้นะคะ จะเปิดไพ่เพิ่มให้คุณอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปถ้าเพื่อนๆเนี่ย สร้างบุญกุศลนะคะ แล้วก็คือเหมือนดูแลคนที่เขายังเป็นห่วงอยู่สะสางเรื่องบางเรื่องให้กับเขา นะคะ มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ คนคนนี้ที่จริงไปต่อได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงจุดหมายยังไม่ถึงจุดที่จะต้องไปผุดไปเกิด หรือว่ายังไม่ถึงจุดที่จะต้องอยู่ในภพภูมิที่เป็น เบื้องบนหรือภพภูมิที่ดีขึ้นในลักษณะนี้มา เหมือนเขาต้องการรอคอยอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ใจเขายังไม่ปล่อยวางนะคะ ไพ่หมายเลข 88 นะคะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เนื่องจาก เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆ เป็นดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำนะ ได้รับบุญกุศล ได้รับความดีงามนะ จะมีความโชคดี จิตวิญญาณดวงนี้จะได้ไปผุดไปเกิด จะได้รับในสิ่งที่ดีงามที่คุณทำนะคะ แล้วต่อจากเนี้ยอีกไม่นานเขาอาจจะสมหวังสมปรารถนาในการเดินทางของเขานะคะ อาจจะไปอยู่ในจุดที่ดีกว่า อาจจะมีการ เปิดรับ จิตวิญญาณของเขาจากเบื้องบนนะคะ หรือว่าในภพที่อาจจะต้องจุติก็จะไปจุติในภพที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะต้องไปอยู่ในร่างอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นนะคะ ได้ไปกำเนิดได้ไปจุติ ได้ไปอยู่ในภพภูมิใหม่นะคะ ไม่ต้องเป็นในเรื่องของดวงวิญญาณหรือจิตวิญญาณที่ยังเป็นห่วงอยู่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะ พยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้กับเขานะคะ พยายามสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็ถวายของที่มันเกี่ยวกับในทางพระพุทธศาสนา แล้วกรวดน้ำให้กับเขานะคะสำหรับดวงจิตที่คุณมาถามถึงนะคะ หลายคนคุณอาจจะมีความฝันหรือว่ามองเห็นเขารู้สึกถึงเขาในสถานที่ที่เขาเคยอยู่ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือจะเป็นสถานที่เป็นหลุมฝังศพหรือเป็นอะไรเนี่ย เหมือนเขายังอยู่นะคะ หลายๆคนรู้สึกอย่างนี้นะคะสำหรับชาวกองที่2ก็มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองที่3นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงจิตดวงวิญญาณบรรพบุรุษหรือคนที่คุณมาถามถึงนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างณเวลานี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หน้าไพ่ของคุณ คนที่เลือก กองที่3นะคะ Five of Wands นะคะ Magician นะคะ โอ้โห Magician นะคะ Empress นะคะ Empress นะคะ ตัวคุณที่มาเลือกกองที่3นะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานดีมากๆเลยนะคะ มี อารมณ์ที่แจ่มใสเบิกบานเรื่องซีเรียสเครียดไม่ค่อยจะ เก็บมันอยู่ไว้กับคุณนานนะคะ เป็นคนที่พยายามแบบ ฮีลลิ่งตัวเองได้ดีมากๆ แล้วก็มีพลังงานบวกให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ทำอะไรไม่ย่อท้อเนี่ย ทำอะไรตามความฝันของตัวเองมักจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เป็นคนที่เก่งเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะเคยเห็นหมายเลข 33 หรือว่าตอง1ในชีวิตของคุณนะคะ หมายเลข 31 นะคะ 79 มีเรื่องรถเรื่องยานพาหนะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ 45 38 ขออีกใบหนึ่งนะคะ จิตวิญญาณที่เพื่อนกองที่3มาถามถึงเป็นไพ่ใบ ไพ่หมายเลข 75 นะคะ โวยวายเลยมั้ง ดีงามพระราม8อ่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ไพ่เนี่ยช่วงแรกคนคนนี้นะเขาจากคุณไปนะคะ เป็นพลังงานของความ สับสนวกวนน่ะ คือเขาไม่รู้ตัวด้วยว่าเขาอะ จากคุณไปนะคะ ขอพูดอันดับหนึ่งเลย เขาอาจจะ จากคุณไปด้วยอุบัติเหตุทางรถ นะ รถยนต์รถมอไซค์นะคะ คนคนนี้หรืออาจจะจบ จากคุณไปด้วยสถานการณ์ของเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับอาการป่วย อาการเจ็บป่วยนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องหน้าที่การงานอะที่จะต้องไปสะสาง แล้วอยู่ดีๆเขาก็ ไม่ได้กลับมานะคะ อาจจะต้องแบบเสียชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้มีบุญกุศลนะคะ คือเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ แล้วอาจจะเป็นคนที่ชอบสร้างบุญ เป็นคนยิ้มแย้มใจดี มีเมตตานะคะ ตั้งแต่ มีชีวิตเป็นมนุษย์แล้วอ่ะ เขาก็เป็นคนที่เป็น Empress อ่ะ เป็นคนที่ขอร้องขอพรนะ เป็นคนที่ขอร้องขอพรแล้วเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อใน หลักของบุญกุศล บาปบุญคุณโทษนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีภาวะความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีความเมตตานะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะ อยู่ในสถานการณ์ซึ่งเขาเนี่ย ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ ให้5ไม้เท้านะคะ ช่วงแรกที่ไปอาจจะต้องไปต่อสู้นะคะ อาจจะต้องไปรับโทษ อาจจะต้องไปไฟท์ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยไม่เคยเผชิญนะคะ บางคนอาจจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร บางคนเนี่ย คือต้องมีเรื่องที่สะสางแต่ยังค้างคาอยู่ในใจก็ได้นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปนะเขาจากคุณไปแล้วเนี่ยมองว่าในหน้าไพ่คุณคิดถึงเขามาก คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้ เขาอาจจะเป็นแม่ของคุณนะ เป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นพี่ชาย เป็นพี่น้อง เป็นญาติห่างๆ ที่คุณมาถามถึง รวมถึงคนรักด้วย ค่อนข้างโดดเด่น ค่อนข้างเด่นชัดนะคะ คุณคิดถึงความดีงามของเขาในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่ ในลักษณะนี้เขาอาจจะทำอะไรที่เป็น เหมือนกับเสาหลักให้กับครอบครัวและ ทำให้คุณนะ เป็นสิ่งที่ดีที่เขาทำให้คุณนะคะ จิตวิญญาณของเขาถามว่าณเวลานี้เป็นไปในทิศทางไหนจะบอกว่าดีมากๆนะคะ ไพ่ Magician Empress แล้วก็ไพ่7หมายเลข 75 เนี่ย ไปจุติในภพภูมิเบื้องสูงนะคะ ไปจุติในที่ที่ดีนะคะ เป็นนางฟ้าเป็นนางสวรรค์ หรือว่าถ้าเป็นมนุษย์อยู่ณเวลานี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ ประกอบกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้เนี่ย เขาเป็นคนใจบุญใจดีมีเมตตานะคะ ถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ยช่วงแรกๆคุณอาจจะฝันถึงเขาบ่อยๆ แล้วเวลาที่คุณมีความทุกข์ เวลาที่คุณเสียใจเนี่ย คุณรู้สึกเหมือนเขากำลังโอบกอดคุณอยู่ นะคะ แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่คุณมี ความทุกข์หรือเสียใจเนี่ย คุณคิดถึงเขาทำให้ ความทุกข์ของคุณน่ะมันเจือจางหายไปนะคะ เหมือนคุณมีเขาเป็นไอดอลหรือมีคนคนเนี้ย ไว้เป็นเขาเรียกว่าที่พึ่งทางใจของคุณเลยทีเดียว ให้คุณน่ะกลับมาปรับจูนแก้ไขตัวเองนะคะ ช่วงแรกๆเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่รอคอยนะคะ รออะไรบางอย่าง แต่ที่จริงแล้วเนื้อนาบุญของเขาหรือบุญกุศลที่คุณส่งให้เขาเนี่ย เขาได้รับ แล้วเขาก็ไปอยู่ในสิ่งที่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ หลายคนเขาอาจจะเคย ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นในลักษณะการเดินทางเกี่ยวกับการงาน จึงทำให้เขาเนี่ย อาจจะไม่ได้กลับมาพบคุณหรือเจอคุณอีกนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่ 79 เนี่ยมันเป็นเหมือนการรอคอยการที่แบบ ช่วงแรกก็ยังยึดติดอยู่นะคะ ยังไม่อยากที่จะไปไหน แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ เขาต้องไปรับในสิ่งที่เขาเคยทำไว้นะคะ มันทำให้เขาไปอยู่ในจุดที่ดีกว่า เขาไปจากคุณนานแล้วนะคะ ถึงแม้บางคนคุณอาจจะฝันถึงเขาบ่อย นะ อาจจะเคยฝันหรืออาจจะมองว่ารู้สึกว่าเขายังอยู่นะคะ แล้วก็มี ผู้ชายคนนี้โทรศัพท์โทรจิตนะคะ อาจจะมีการสื่อจิตวิญญาณถึงกันนะ มาบอกคุณมาหาคุณนะคะ หรือว่ามีเสียงเรียกนะในช่วงชีวิตในช่วงหนึ่ง ซึ่งคุณอาจจะ เข้าใจว่าเป็นตัวเขานะคะ ก็จะบอกตรงนี้เลยว่าอาจจะเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะคะ ในคนที่คุณเข้ามาถามถึงเขานะคะ เขาอาจจะแบบเคยสื่อจิตวิญญาณนะ เข้ามาเข้าฝันคุณนะ บอกว่าเขายัง มีความทุกข์อยู่นะ ยังไปไม่ได้ หรือว่ายังมีห่วงอยู่ อยากบอกอะไรคุณนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นห่วงคุณ ในเรื่องของการเดินทางด้วย บางคนที่เลือกกองที่3นะ แพรค่อนข้างจะแน่ใจว่าเรื่องรถราพาหนะ หรือยวดยานที่คุณใช้นะจะมีปัญหาบ่อย มีปัญหาติดติดขัดขัดนะ บางทีซ่อมแล้วก็อาจจะใช้ไม่ได้ ไม่ได้ซ่อมใช้ได้ หรือว่า คือคุณอาจจะมีอุบัติเหตุทางรถทางยานพาหนะเนี่ย ในชีวิตคุณ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งจะบอกว่าอาจจะเป็นดวงจิต หรือจิตวิญญาณดวงอื่นที่ตามคุณนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกชาวกองที่3นะคะ เป็นไปได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ แล้วก็ส่งผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ให้กับดวงจิตจิตนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นญาติในโลกทิพย์ซึ่งยัง มีความรู้สึกเนี่ยค่ะ อยากจะปกป้อง อยากจะให้พร อยากจะคุ้มครองคุณ ซึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวกองที่3 นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำนายไปก่อนนะคะ ใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ